อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรัก วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม ให้เรามาฟัง พระคำของพระเยซูด้วยกันนะคะ ลูกเอ๋ย อย่ามัวแต่รอให้ปัญหาและชีวิตของเจ้าหายไป สิ่งนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้น เพราะในโลกนี้เจ้าจะประสบความยาก ความทุกข์ยาก แต่ชีวิตนิรันดร์ อันปราศจากความทุกข์ร้อนของเจ้า ถูกจัดเตรียมไว้อย่างดี จงรอคอยวันที่เจ้าจะได้รับ เป็นมรดก ลูกเอ๋ย จงชื่นชม ในมรดก ซึ่งไม่มีใครจะเอาไปจากเจ้าได้เลย แต่จงอย่าแสวงหา สวรรค์บนโลกใบนี้ จงเริ่มต้นทุกๆวันด้วยการเตรียมตัวให้พร้อม รับมือกับ ปัญหา จงทูลขอให้เราเตรียมเจ้าให้พร้อม ที่จะเจอความยากลำบาก ทุกอย่างที่เจ้าต้องเผชิญ การเตรียมพร้อม ที่ดีที่สุด คือการใช้ชีวิตอยู่ใน เรา มือของเราจะช่วยเจ้าไว้ แล้วจะไม่มีวันปล่อย เจ้าไป จงพูดคุยกับเราในทุกสิ่ง จงมองปัญหาด้วยความเบิกบาน และมอง ว่า เป็นความ ท้าทาย ที่ทั้งเราและเจ้า สามารถรับมือได้ ด้วยกัน ลูกเอ๋ย จำไว้เสมอ ว่าเราคอยอยู่ เคียงข้างเจ้า และเราได้ชนะโลกแล้ว อาเมนค่ะ ให้เรามาฟัง พระธรรมยอห์น บทที่ 16 ข้อ 33 ด้วยกันนะคะ พระเยซูตรัสว่า เราพูด เรื่องพวกนี้เพื่อว่าท่านจะได้มีสันติสุข เพราะท่านมีส่วนร่วมในตัวเรา ในโลกนี้ท่านจะมีปัญหาเดือดร้อนสารพัด แต่ให้เข้มแข็งไว้ เพราะเราชนะโลกแล้ว และในอิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 13 ได้ตรัสว่า เพราะ เรายาเวห์พระเจ้าของเจ้ากำลังจับมือขวาของเจ้าไว้ เป็นเราเองที่กำลังพูดกับเจ้า ไม่ต้องกลัว เราจะช่วยเจ้า และในฟิลิปปี บทที่ 4 ข้อ 13 ได้ตรัสว่า พระคริสต์ ให้ข้าพเจ้ามีกำลัง ที่จะทนได้ กับทุกสิ่ง โอ้ฮาเลลูยา โอ้พระบิดาเจ้าข้า พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกขอบพระคุณพระองค์เจ้าข้า ทุกคำที่พระองค์สั่งสอนตักเตือน ให้เราไว้วางใจในพระองค์ ให้เราเข้ามาเฝ้าพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ช่วยพวกเราแต่ละคนด้วยเถิดให้เรานั้นแสวงหาพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ ในทุกวันเวลา เพราะพระองค์จะตรัสกับเราผ่านพระคำของพระองค์ ขอบพระคุณ สำหรับพระคำ ที่ให้เรานั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวสิ่งใด เพราะพระองค์อยู่กับเรา เพราะพระองค์จับมือเรา เพราะพระองค์จะช่วยกู้เราในทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราจะต้องทำ ขอบพระคุณพระองค์เจ้าค่ะ ที่พระองค์อยู่ในเรานั้นเราจะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ขอให้เรามีความเชื่อให้มากขึ้นมากขึ้นแต่ละวันสูงขึ้นสูงขึ้นพระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์เจ้าค่ะที่เรามีโอกาสเข้ามาเฝ้าพระองค์ในวันนี้ขอพระองค์อยู่กับพี่น้องของลูกทุกคนไม่ว่าเขาจะอยู่ ที่ไหนพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ปกป้องดูแลคุ้มครองดูแลเขาเขาเจ็บเขาไข้ ก็ขอให้เขาหายพระองค์เจ้าค่ะเขายากจนก็ขอพระองค์ช่วย กู้ช่วยเสริมเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะขอให้เขาแสวงหาพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจโอ้พระองค์เจ้าค่ะลูกขอบพระคุณสำหรับวันนี้ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน